สวัสดีครับวันนี้วันที่ 22 พฤษภาคม 2565 นะครับผมก็มีความคืบหน้าล่าสุดสำหรับโครงการคนละครึ่งนะมาอัปเดตกันนะครับตามที่หลายท่านติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับโครงการคนละครึ่งเฟส 4 เนี่ยนะครับหรือว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ยเขาเป็นโครงการสนับสนุนการจับจ่ายใช้สอยและฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศนะครับโดยองค์รวมนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะที่ให้กับประชาชนเนี่ยเข้าถึงนะครับรวมไปถึงการที่นะครับมีเงินสนับสนุนครึ่งหนึ่งจากทางด้านของภาครัฐนะครับก็สิ้นสุดลงไปแล้วในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟส 4นะครับนั่นคือ 30 เมษายน 65 ที่ผ่านมานี้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายท่านก็จับตาแล้วก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเลยสำหรับในเรื่องของโครงการคนละครึ่งนี้นะครับเนื่องจากโครงการนี้นะครับตามที่หลายท่านรับทราบนะครับก็เป็นโครงการที่ช่วยให้กับประชาชนนะครับผมนะระดับรากหญ้ารวมไปถึงประชาชนที่เขาเรียกว่ามีการใช้จ่ายในปัจจุบันเนี่ยนะครับได้ช่วยในเรื่องของภาคเศรษฐกิจเนี่ยดีขึ้นแน่นอนนะครับล่าสุดนะครับมีความคืบหน้านะครับเพิ่มเติมกันนิดนึงสำหรับโครงการคนละครึ่งจ่อทบทวนเกณฑ์ใหม่ไม่ได้ให้ทุกคนนะครับเล็งช่วยเหลือเฉพาะกลุ่มนะครับเดี๋ยวมาดูความคืบหน้ากันเป็นรายละเอียดแบบไหนจ่อปรับเกณฑ์คนละครึ่งอย่างไรนะครับคนละครึ่งเฟส 5เนี่ยนะครับรัฐจ่อทบทวนเกณฑ์ใหม่ช่วยเหลือเฉพาะกลุ่มไม่หว่านแหนะครับพูดง่ายๆคืออาจจะไม่ได้ทุกคนเหมือนเดิมทีอย่างเงี้ยนะฮะเว็บไซต์ของ thebangkokinsight รายงานว่านายสุพัฒน์พงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานครับระบุว่าขณะนี้ครับกำลังพิจารณาโครงการคนละครึ่งเฟส 5 อยู่ว่าจะทำให้เป็นรูปแบบไหนอาจทำแบบเฉพาะเจาะจงมากขึ้นไม่ใช่ให้สิทธิ์ทั่วไปเหมือนครั้งก่อนๆที่ผ่านมานะครับที่ทำแบบวงกว้างแล้วก็ไม่ได้จำกัดจำนวนคนนะครับทั้งนี้ครับยังอยู่ระหว่างการประเมินว่าอาจจะดูเกณฑ์รายได้เกณฑ์จังหวัดรวมถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบแล้วแต่ยังไม่ดีขึ้นหากการดำเนินโครงการคนละครึ่งเฟสใหม่ออกมาได้อาจจะมุ่งเป้านะครับให้ตรงจุดมากขึ้นเช่นกลุ่มคนบางกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากสินค้าราคาแพงนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าราคาแพงเนี่ยนะครับได้รับกันทั้งประเทศอยู่แล้วนะครับ มาดูกันครับนะก็ถือว่าถ้ามีก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับทางด้านของนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุว่าคนละครึ่งเฟส 5 ครับมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะให้บางกลุ่มนะครับแบบเฉพาะเจาะจงมากขึ้นก็ต้องไปดูว่าใครที่ได้รับผลกระทบเรื่องใดทั้งนี้ครับยอมรับว่าขณะนี้ต้องติดตามและประเมินตัวเลขสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจนะครับการใช้จ่ายด้านอุปโภคและบริโภคซึ่งจากข้อมูลไตรมาสแรกปี 2565 นะครับอยู่ที่ประมาณ 3.9% ก็ถือว่าใช้ได้นะครับดังนั้นในช่วงที่สถานการณ์โควิดคลี่คลายเศรษฐกิจกลับมาทำงานได้จึงต้องพิจารณาถึงความจำเป็นว่าโครงการคนละครึ่งเฟส 5 จะจำเป็นต่อหรือไม่นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าถึงณตอนนี้เนี่ยอย่างที่หลายท่านรับทราบดีครับในส่วนของโควิดเนี่ยดีขึ้นก็จริงอยู่แต่ว่านะครับราคาข้าวของเนี่ยนะแพงขึ้นนะครับทุกส่วนเลยนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอีกหนึ่งปัจจัยมีผลกระทบนะครับโดยตรงเช่นเดียวกันนะนอกเหนือจากนะครับภัยโควิดด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจในการพิจารณานะครับหากเศรษฐกิจฟื้นตัวแล้วนะครับมาตรการช่วยเหลือจากรัฐต้องค่อยๆทยอยลดลงเพราะถ้าเศรษฐกิจดีคนมีรายได้ดีมากขึ้นความจำเป็นที่จะเข้าไปสนับสนุนคนละครึ่งเนี่ยอาจจะน้อยลงไปนะครับอาจจะต้องถอยออกมา โดยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับโครงการคนละครึ่งเนี่ยได้ให้แบบทั่วไป30ล้านคนนะครับลงทะเบียนใช้สิทธิ์กันจริงๆประมาณ29ล้านคนส่วนเงินที่เหลือเนี่ยคงไม่มากไม่พอเอามาทำโครงการคนละครึ่งเฟส5เพราะเฟส1เนี่ยใช้เงินมากนายอาคมกล่าวนะครับอันนี้ก็ต้องว่ากันไปนะครับแล้วก็ความคืบหน้าประมาณนี้ความเป็นไปได้สูงนะครับถ้าจะมีในเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟสใหม่หรือโครงการนะครับอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับในลักษณะเดียวกันเนี่ยนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ครบทั้งหมดนะครับอาจจะเป็นแค่เฉพาะกลุ่มที่มีความจำเป็นและช่วยเหลือบางพื้นที่หรือบางจังหวัดอันนี้ข้อมูลนะครับที่ได้มาล่าสุดนะครับเดี๋ยวไงติดตามข้อมูลกันขอบคุณข้อมูลอีกครั้งครับ thebangkokinsight ที่เจาะลึกรายงานและก็แบ่งปันความคืบหน้าให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับได้รับทราบเพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับในส่วนของโครงการนี้นะครับแล้วก็ประชาชนหลายท่านเนี่ยก็มีความหวังแหละนะครับว่าจะนะครับในเรื่องของการเกิดขึ้นหรือกลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับเรื่องของโครงการคนครึ่งที่รัฐช่วยจ่ายครึ่งหนึ่งนะครับภาพเป็นประมาณแบบนี้นะครับยังไงก็เอาใจช่วยครับแล้วก็ทางช่องเราก็ยินดีที่จะติดตามข้อมูลเหล่านี้นะครับแล้วก็อยากให้เกิดขึ้นนะครับในเรื่องของการกระตุ้นภาคเศรษฐกิจนั่นเองนะครับเอาละและถ้ามีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมเนี่ยนะครับทางช่องก็ขออนุญาตที่จะนำมาเพื่ออัปเดตแล้วก็แบ่งปันให้กับสมาชิกทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับภาพประมาณแบบนี้ครับและถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณไปอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะพลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ